สนับสนุนโดยช้าง ซัมซุงผู้นำนวัตกรรมระดับโลก โอช้อปปิ้งแค่โทรชีวิตก็โอแล้ว เซเป้
ขอโทษค่ะ
ก็เหมือนทุกวันนะคะ
ประชุม
ใช่ประชุม ประชุม
ดูการเล่นของเมื่อวานแล้วก็
ดูวิดีโอ
ดูญี่ปุ่นนิดหน่อย
ดูเราเยอะ
ดูเราเยอะที่เราเล่นเมื่อวาน
ข้อผิดพลาดเยอะ
แล้วดูแล้วเป็นไง
โอ้
ก็ต้อง
เรียบเลย
แก้ไข
ข้อบกพร่องเป็นแถวเลย ก็บอกว่าให้ดูแล้วกลับไปแก้ไขเกมวันนี้ก็เล่นให้ให้มันสนุกที่สุดนะคะ
เล่นให้มันสนุก
ใจเย็นบ้างนะลูก มีชุดไหมอ่ะ มีค่ะพี่ออน ไอ้ทีมาเปลี่ยนกันดิ นี่มาเปลี่ยนกัน สู้ๆนะ
ตอนหนูเด็กๆนะคะหนูก็ดูทีมวอลเลย์บอลไทยเราเนี่ยแหละค่ะ ชอบพี่นุชนะคะ พี่นุชเบอร์สิบสามแต่ยังไม่รู้จักชอบ น่ารักดีนะคะ
พวกพี่เขาก็เหมือนว่ามีรุ่นน้องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนอย่างเช่นเวลาซ้อมอย่างเงี้ยพวกพี่เขาก็แบบว่าคอยกระตุ้นเราคอยเราเหมือนเราก็แบบไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยอย่างเงี้ยพวกพี่เขาก็จะแบบว่ากระตุ้นพูดสิตะโกนเชียร์เพื่อนสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พยายามทำให้เหมือนพี่วรรณาเลยอ่านบอลรับบอล
พัฒนาตัวเองอยู่เหมือนกันว่าแบบเอออยากอยาก อยากรับตบให้เก่งๆเหมือนเหมือน เหมือนพี่นาอย่างเงี้ยค่ะ
ไอดอลก็ก็พี่กิฟวิลาวัณย์ค่ะ
เห็นพี่กิฟเขาเล่นดีคือเป็นคนที่เล่นฉลาดตีบอลฉลาดคือไม่สูงตัวไม่สูงมากแต่ว่ารับบอลดีมากเสิร์ฟดีตีดีบล็อกดีคือทุกอย่างดีหมด
มันก็ยังต่างกันอยู่อะค่ะ ต่างกันต่างกันพอสมควรพวกพี่เขาเล่นถึงระดับโลกถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พวกหนูก็ยังอยู่แบบ ในประเทศอยู่อะไรประมาณนี้
อย่างที่โดนหนักที่สุดคือแมตช์ที่แข่งกับไต้หวัน คือแต้มเรานำไปก่อนแล้ว คือแจงทำไม่ได้มันเป็นเป็นสองแต้มสุดท้ายที่ที่เราจะได้ขึ้นแท่นแล้วตอนนั้นคือแล้วแจงทำไม่ได้ไงคะ
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกมันอึดอัดอย่างนี้นี่
แจงแบบตีออกก็คือ คนดูคนดูทั้งประเทศเขาก็แบบผิดหวังกับแจงนะคะเขาก็แบบ เฮ้ยทำไมเขาก็ใช้คำหยาบอะค่ะแบบเฮ้ยทำไม ทำไมถึงทำไม่ได้ล่ะทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออตัวเองก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็เสียใจแต่ว่า จริงๆแล้วก็คืออยากอยากได้กำลังใจมากกว่าที่ ที่ไม่ใช่มาแบบอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ย เราเล่นไม่ดีขนาดนั้นเหรอเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วจะทำยังไงอะ จะทำยังไงเราจะทำยังไงแมตช์พรุ่งนี้เราจะทำให้ดีขึ้น เราจะทำยังไงแต่ว่าณจุดจุดนั้นคือทุกครั้งที่ลงไปหกคนแรกเจงจะกดดันเจงจะคิดทุกอย่างเจงจะคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คืออยากจะทำให้ดีแต่มันก็กดดันตัวเองมากกว่า
ความเดียวได้ในคืนเหน็บหนาวแงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลกร่อนหัวใจ
โค้ชเขาก็พูดค่ะเขาก็พูดแค่ว่าให้หนูมีแค่ใจใจที่แบบว่าจะสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แจ้งปฏิกิริยาเรื่องของการ control บอลช้าไปนะเองดูนะบอลเข้ามาป้างตั้งนานแล้วเองเพิ่งปรับ action เห็นนะมันก็เลยควบคุมไม่ได้ถ้าเองเห็นอย่างเงี้ยการปรับ action ไปรอปั๊บวางแขนเร็วกว่านี้เนี่ยมันจะเข้าหาพี่แบวเลย นะช้าช้ากว่าบอลเขาเรียกว่า เหมือนที่อาจารย์ออสชอบพูดแต่ว่า เขาแม่งขับรถ ขี่เครื่องบินแต่เราขับจักรยานไปจับเขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ทัน พื้นที่พื้นที่ที่อาจารย์บอกเมื่อวานคือใคร ถ้าลูกนี้ใครต้องเล่น พี่แจนถูกป่ะ นะ เออพี่แจนต้องต้องเอาหน้าที่ตัวเองด้วยไม่งั้นคนอื่นก็ตายไปด้วย นะ เดี๋ยวต้องเผาทั้งคู่เลยอย่างเงี้ยเผาคนเดียวไม่พอต้องเผาทั้งคู่ลูกเมื่อกี้เนี่ย สั่งอะไรอะ แหววแหววสั่งอะไรลูกแรก A B ทับเหรอ ถ้า A B ทับแนนแนนต้องขึ้นลักษณะอย่างเงี้ยขึ้นแล้วก็ไหลไปด้านหน้านะ ใช่ป่ะ ขึ้นแล้วไหลไปด้านหน้าไม่ใช่ไหลออกด้านข้างอย่างนี้ตัวตัวทับอาจจะไปเหยียบคอตาย นะ นะมันเลยทำให้เห็นไหมไปชนกันอยู่ดี นะ ถ้า A B ทับเองต้องขึ้นแล้วตัวต้องไหลไปด้านหน้าอย่างเดียว นะครับ แล้วนะ
ในแผนการฝึกซ้อมในช่วงนี้ก็คือเราฝึกซ้อมร่วมกัน นะครับหลังจากที่นักกีฬาหลักๆของเราได้กลับมาจากต่างประเทศแล้วนะครับโดยเราจะฝึกซ้อมร่วมกันเนี่ยตลอดทั้งปีนะครับเพื่อที่จะ เสริมสร้างประสบการณ์ให้กับนักกีฬาชุด บี ด้วยในขณะเดียวกันเราก็จะมี คู่ซ้อมของเราที่เป็นผู้ชายที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับนักกีฬาชุด เอ ด้วย แต่ละคนที่เรา ได้มอบโอกาสที่เราได้เรียกมาแล้วก็พยายามที่จะเปิดโอกาสให้ลงแข่งในแต่ละทัวร์นาเมนต์ในแต่ละ เกมเนี่ยก็เราก็คาดหวังไว้ว่าเขาจะ ได้แสดงศักยภาพและขีดความสามารถอย่างเต็มความสามารถของเขาอย่างเต็มที่แล้วเราก็จะมาวัดและประเมินผลกันว่า สิ่งที่เขาได้ ฝึกซ้อมและเตรียมทีมมาแล้วเนี่ยแล้วลงไปแข่งขันเนี่ยประสบความสำเร็จขนาดไหนก็คืออันดับอันดับแรกก็คือ ชนะ ชัยชนะที่เขาได้เนี่ยเขาได้ชนะกี่เกมแพ้กี่เกมแล้วก็สิ่งที่ตามมาเราก็มีฝ่ายสถิติคอมพิวเตอร์ซึ่งมีการเก็บข้อมูลแล้วก็มีการถ่ายวิดีโอกันไว้ว่าความสำเร็จในแต่ละเทคนิคแต่ละทักษะที่เขาเล่นเนี่ยมีความสำเร็จมากน้อยเพียงไรเราก็จะมีการประเมินผลจากฝ่ายสถิติคอมพิวเตอร์มาวัดและประเมินผลกันอีกทีหนึ่งว่าอะไรที่เขาประสบความสำเร็จอะไรที่เขายังไม่ประสบความสำเร็จหรืออะไรที่เขา มีข้อผิดพลาดเยอะนะเราก็ต้องมาปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น ถ้าพวกเรายังมีความมุ่งมั่นน้อยลงในการเล่น เราจะไม่มีวันพบกับความสำเร็จ อะไรคือความสำเร็จที่เราตั้งไว้ ถ้าเราเหนื่อย แล้วเราไม่พยายามที่จะ defense ไม่พยายามที่จะรับบอล บอลมันมีความยากลำบาก เพื่อนอยู่แดนหน้าพยายามที่สกัดกั้นพยายามที่จะปิดกั้นปิดทางแล้วแต่คนที่อยู่แดนหลังเนี่ยพยายามที่จะ support ไหม นั้นอย่าให้ความเหนื่อยล้าเนี่ยมาทำลาย ความตั้งใจของเรา นะมุ่งมั่นให้มากกว่านี้ พยายามหน่อยเอาใหม่
คิดถึง คิดถึงคนทางบ้านค่ะ
ชมพู่จำได้ไหม
พอมาวันแจกชุดแข่งอะเราเพิ่งรู้ว่าอ่ะเป็นกัปตันทีมอะไรเงี้ย
นะถ้าเขาจะตีลายตรงเนี่ยมือขวาเราล็อกอย่างเงี้ยนะดูมือครูเนี่ยล็อกแล้วก็ปิด ปิดขึ้นมาอย่างเงี้ย คนทำหน้าที่ของตัวเองทุกอย่างเพื่อทีม แล้วก็ทีมเราเนี่ยจะขับเคลื่อนไปและทำเพื่อเป้าหมายของเรา
สวัสดีค่ะ นางสาววนิดาโคตรเรืองค่ะ
ตัวทำตัวทำแต้มสูงสุดค่ะให้กับทีมคู่ต่อสู้ค่ะ
ค่ะ
ขอขอบคุณ ช้าง ซัมซุงผู้นำนวัตกรรมระดับโลก ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟปลื้มจิตปลื้มใจทุกครั้งที่ใช้ไลปอนเอฟ โอช้อปปิ้งแค่โทรชีวิตก็โอแล้ว ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอมเซลคอลลาเจนพลัสนุชมั่นใจแอมเซล เซเป้ แอร์เอเชียสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
อ่าเริ่มเลย ไม่ต้องเสียเวลาอ่าขอบใจมาก อ่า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 โอเค อ่า อ่าอ่าอ่าก็เช่นเดียวกันนะอ่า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 ครับครับอ่าอ่าให้โชคดีนะอ่าโชคดีเอ่อแล้วก็ขอให้จดใส่นึง จดบันทึกบ่อยๆนะ ก็ขอบใจพวกเรานะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะเราก็เรียบร้อยหมดแล้วเนาะ อ่ะไปได้เลยแหวว